เชอรี่ปิยพร ประกาศลงจากวงหมอลำคณะใจเกินร้อย นางเอกสาวสวยประจำวงหมอลำคณะใจเกินร้อย ประกาศลงจากวงหมอลำคณะใจเกินร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเชอรี่ปิยพรถือเป็นนางเอกยุคแรกๆของคณะใจเกินร้อย ซึ่งเธอได้ออกมาไลฟ์สดในเพจของเธอเอง เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมา เธอได้บอกว่า เธอได้ตัดสินใจลงจากคณะหมอลำใจเกินร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้มีการแจ้งทางผู้บริหารของคณะและหัวหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะมีการไลฟ์สด ซึ่งการแสดงวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 จะเป็นการแสดงครั้งสุดท้ายของเธอกับคณะหมอลำใจเกินร้อย แต่ยังไม่มีการแจ้งว่าจะไปขึ้นอยู่กับวงไหน ด้วยความสวยและความสามารถของเชอรี่ปิยพรทำให้มีหมอลำหลายคณะ มีการติดต่อทาบทามเธอมาหลายคณะ ซึ่งเชอรี่เองก็ยังรู้สึกสับสนอยู่ว่าเธอจะทำอย่างไรต่อไป ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจร่วมงานกับวงไหน ซึ่งเชอรี่ปิยพรถือเป็นนางเอกรุ่นแรกๆที่เล่นคู่กับบอยศิริชัยมาอย่างยาวนาน ซึ่งการตัดสินใจลงจากคณะใจเกินร้อย เธอบอกว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวไม่ขอลงในรายละเอียด ซึ่งก่อนหน้านี้เธอโดนกระแสดราม่าหนักมากในรอบปีนี้ของเธอ มีคนโยงเธอกับคนนั้นคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นบอยศิริชัย หัวหน้าคณะ หรือแอนอรดี เรียกว่าเธอโดนมาค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน ซึ่งในไลฟ์สดเธอได้ยืนยันว่า เธอจะลงจากใจเกินร้อยจริงๆ วันที่ 15 กรกฎาคม 2565 จะเป็นวันสุดท้ายที่เธอจะอยู่กับใจเกินร้อย แต่เธอก็ยังไม่ยืนยันชัดเจนว่าจะไปอยู่กับวงไหน แต่ไม่ว่าจะอยู่วงไหนก็ขอให้แฟนคลับให้การสนับสนุนเหมือนเดิม ซึ่งเธอบอกว่าได้มีการพูดคุยกับหัวหน้าแล้ว และไปลาอย่างเป็นทางการ เมื่อแฟนคลับเข้ามาถามว่าหนีจากบอสทำไม ไม่สงสารบอสเหรอ เชอรี่บอกว่าสงสารหนูหน่อยเถอะค่ะ เพราะที่ผ่านมาไม่มีใคร support ความรู้สึกของหนูเลย ซึ่งการเปลี่ยนงานหรือการเปลี่ยนที่ทำงานมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ซึ่งเธอก็ได้แจ้งไปกับหัวหน้าวงแล้วว่าเธอตัดสินใจแล้ว ขอให้ทุกคนให้พื้นที่ในการตัดสินใจของเธอด้วย เพราะที่ผ่านมาเธอโดนกระแสนู่นนี่นั่นมาเยอะมาก เธอบอกว่าไม่มีใครเข้าใจตัวเราได้เท่าตัวเราเอง เธอขอเลือกในสิ่งที่เธอสบายใจ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจ คนที่ด่าเธอ เธอก็บอกว่าไม่เป็นไร และขอขอบคุณที่เข้ามาด่า และทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ทุกวัน ขนาดแฟนคลับก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่คิดว่าจะดีขึ้น ซึ่งเชอรี่เองก็ไม่รู้ว่าการที่เธอตัดสินใจแบบนี้ มันจะดีกว่าที่ผ่านมาหรือเปล่า แต่เธอก็ได้ตัดสินใจแบบนี้แล้วเพื่อความสบายใจของตัวเอง สำหรับคนที่ชื่นชอบก็ขอให้กำลังใจเธอต่อไป แต่สำหรับคนที่ไม่ชื่นชอบก็ไม่เป็นไร เพราะเธอถือว่าเธอเป็นศิลปิน เป็นบุคคลสาธารณะที่ทุกคนสามารถแตะต้องได้ จับต้องได้ ด่าได้ ซึ่งที่ผ่านมามีคนเข้ามาด่าเธอแบบเสียหายๆ แต่สำหรับเชอรี่ เธอบอกว่า เธอขอขอบคุณ มันทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น มันทำให้เธอตัดสินใจได้ ซึ่งเธอก็ไม่รู้หรอกว่า มันถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใคร แต่เธอขอเลือกในสิ่งที่เธอสบายใจ ซึ่งที่ออกมาไลฟ์สดครั้งนี้ เธอไม่ได้ต้องการให้ใครไปโจมตีใคร ว่าคนนั้นดี คนนี้ไม่ดี แต่ทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง มีทางเลือกของตัวเอง เพราะที่ผ่านมา เธอโดนมาทุกอย่าง โดนทุกรูปแบบ แต่ไม่ต้องเป็นห่วง เธอเข้มแข็งขึ้นเยอะค่ะ แต่เชอรี่เอง เธอก็ไม่ลืมว่า ที่เธอเป็นที่รู้จัก มีชื่อเสียงทุกวันนี้ มีรถ มีบ้าน ก็เพราะหมอลำคณะใจเกินร้อย ซึ่งล่าสุดหลังจากที่เธอได้ไลฟ์สดออกมา ก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเธออย่างมากมาย เช่น สู้ๆเด้ออีหลา คนเก่ง คนมีความสามารถ ไปอยู่วงใดก็ขอให้ปังๆเด้อ ฟังแล้วสงสารเลย การจะทำดี อย่ารอให้ใครมาให้กำลังใจ เราต่างหากเป็นทุกสิ่ง และรู้ดีว่าเราทำดีแล้ว อย่าไปสนใจคำคนอื่น มั่นใจในการทำหน้าที่ของเรา เราจะไม่เสียใจกับคำลบของคนอื่น เราต้องให้กำลังใจตัวเอง และยิ้มสู้ เราทำดีแล้ว ทุกองค์กรย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ไปก็ให้เจริญรุ่งเรือง ต้องเคารพในการตัดสินใจของเขา สู้ๆค่ะ คับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก เข้าใจความรู้สึกของน้อง เป็นกำลังใจให้คนเก่ง คนมีความสามารถ ทั้งสวย แฟนคลับก็เยอะ เป็นเราก็ไปสู่อนาคตที่สดใสกว่า อยู่แบบน้ำตำใจ มันเจ็บปวดครับ ถอยออกมาเพื่อตั้งหลักใหม่ดีแล้ว สำหรับวันข้างหน้าอาจจะดีกว่านี้ ขอให้กำลังใจครับ สู้เพื่อครอบครัว เพื่อคนที่เรารักอย่างจริงใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่ต้องสวมหัวโขนเข้าหากันดีกว่า ไม่ต้องทนฟังคำด่า คำติฉินนินทา คำดูถูกเหยียดหยาม ดูหมิ่นดูแคลนเราครับ ขวากหนามคือสิ่งที่เราต้องฝ่าฟัน ความฝันคือสิ่งที่เราตั้งใจไปให้ถึง สู้ๆครับ คับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก จะอยู่หรือจะไปก็โดนแซะอยู่แล้ว ผมว่าตัดสินใจถูกแล้วแหละ ที่ลงจากใจเกินร้อย เราอาจจะไม่ได้ทำแบบนั้น แต่บางครั้งเราก็จำเป็นต้องทำ ชีวิตต้องเดินหน้า ขอให้ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ขอให้กำลังใจครับ นางเอกเดินออกมาแบบโกโก้ คนที่ชอบเราก็มีเยอะ ดีใจที่น้องตัดสินใจออกมาจากคณะใจเกินร้อย เพราะน้องเก่งและมากความสามารถ หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆค่ะ น้องรี่ ขอให้ปังๆ FC ก็ยังฮัก ยังติดตามน้องรี่คือเก่าค่ะ สู้ๆค่ะ นางมีความสามารถไปอยู่ตรงไหน ก็ขอให้มีความสุข มาอยู่กับสาวน้อยยิ่งดัง และมีความสุข ผมรับประกันจาก FC เรียกได้ว่ากำลังใจอย่างล้นหลาม แต่ก็ยังไม่วายมีดราม่าเกิดขึ้นจนได้ เมื่อล่าสุด มีคนเข้ามาคอมเมนต์กลางไลฟ์สดของเชอรี่ ไปอยู่วงไหน ก็อย่าให้ท่าหัวหน้านะคะ ซึ่งคอมเมนต์นี้ทำให้เชอรี่ถึงกับน้ำตาคลอ และพูดด้วยความอัดอั้นว่า ดูถูกเธอมากเกินไปหรือเปล่า ทำไมคนที่คอมเมนต์หัวใจเขาทำด้วยอะไร ทำไมถึงได้กล้าคอมเมนต์แบบนี้ ทำไมถึงดูถูกเธอขนาดนี้ ซึ่งเชอรี่เองก็ได้ยืนยันว่า ระหว่างเธอกับบอยศิริชัย ไม่มีเรื่องชู้สาวในวงอย่างแน่นอน เป็นแค่พี่น้องที่ร่วมงานกัน เชอรี่ยังบอกอีกด้วยว่า ไม่ใช่ว่าจบจากตรงนี้แล้วเราจะเดินต่อไปไม่ได้ เราก็ยังมีทางเดินของตัวเอง เรายังสามารถเลือกได้ ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนที่ให้โอกาสให้หลายๆอย่าง เชอรี่ไม่เคยเถียงเลยว่าอยู่ตรงนี้แล้วไม่ดี ใจเกินร้อยให้หนูทุกอย่าง เพราะความเมตตาของพี่บอย เพราะการสนับสนุนของพี่บอย ตั้งแต่ปีแรกจนมาถึงทุกวันนี้ ณ จุดนี้ที่หนูกำลังจะจากไป หนูไม่เคยบอกว่าพี่บอยไม่ดี พี่เขาดีมาก จากที่อยู่ๆกันมา แต่เพราะอะไรหลายๆอย่างที่เราโดนมา จนเกิดคำถามกับตัวเองว่า หนักไปไหม หนักกับความรู้สึกของเราไปไหม หรือเราจะถอยออกมา แต่นั่นอาจจะไม่ใช่การถอย อาจจะเหมือนทางแยก เลี้ยวซ้าย หรือเลี้ยวขวา ที่เราต้องเลือก ทุกคนก็ต้องมีทางเลือกให้ตัวเองทั้งนั้น เอาเป็นว่า แอดขอเป็นกำลังใจให้กับเชอรี่นะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆเส้นทางที่เธอได้ตัดสินใจเลือกแล้ว